ที่บอกว่าพี่ไม่เด็ดอ่ะ หนูกินเผ็ดไม่เก่งหรือเปล่า
<laughs> Hi ยังไม่นอน ไอไม่มีอะไรทำ <laughs> Hi มาแป๊บเดียว จะไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย Hi ไอสนนท์ <laughs> ชีไปนอนแล้ว
ไอดอลยังเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่มีความรักมีความรู้สึกมีคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ย อืม เราว่า แฟนคลับแฟนคลับเองก็เราว่าเราว่าเราว่ามันเป็นความเข้าใจของกันและกันอะถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันจะดีมากอืม
In my rose tinted dreams, wrinkled silk on my sheets. I don't see nobody but you. Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel the love? Spend the summer.
เพราะว่าเราจิ้มแก้มพร้อมกับยิ้มพร้อมกันไม่ได้ แหมอยากให้ทำก็พูดมาตรงๆ เราคนกันเองคุยกันได้เราแบบ
หวานเย็นเดือบร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดโอ้เธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุข
อย่าเอาหน้ามาใกล้สิ ทำไมหรอ ทำไมหรอคะ ทำไมหรอคะ มีอะไร หรือเปล่า
กิ้งกิ้ง ตื่นได้แล้วค่ะเธอ